สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เขื่อนแม่สวยนะ นี่ดูบรรยากาศ
ฟองน้ำ
เดี๋ยวเรารอเรารอขึ้นแพตอนบ่ายโมงครับ บ่ายโมง เดี๋ยวตอนระหว่างนี้ก็นั่งฟังเพลงรอไปก่อน มีเด็กเด็กๆนะตอนนี้มีเด็กๆกระโดดน้ำ
อืม
วันนี้เป็นวันพุธ วันพุธที่เท่าไหร่เนี่ยยี่สิบหก
ยี่ ยี่สิบหก
วันพุธที่ยี่สิบหก นี่ไลฟ์ใน YouTube
อ้าวเหรอ
สะสมชั่วโมงใน YouTube
นึกว่าในเพจ ไม่มีเอฟเฟกต์เลย
ของอะไร
เฟซบุ๊กอ่ะ
ไม่มี อ่ามีแพมาแล้วนะครับ มีแพมาก็จะเกิดสงครามแบบนี้ ลุยแล้ว ไปแล้วเดินดูมาแล้วครับ มาแล้ว เจอเจอเด็กแกล้ง เออ สนุกมากเลยนะ สนุกมากเลยเด็กๆมันสนุก ไปแล้วครับ สนุก เด็กๆสนุกไป <laughs> น้ำคว่ำเลย ไปแล้วครับหนึ่ง อันนี้ อันนี้มันเป็นวันพุธนะ มันไม่ค่อยมีแพล่องมาแบบนี้เท่าไหร่ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะโห คนเยอะแน่นเลยครับ คนเยอะเลย
โอ้
เดี๋ยวเรารอเรารอแพต่อไปอ่ะแพต่อไปมาแล้ว ของเราของเรานี่รอบบ่ายโมงนะครับ นาน
ไปที่เชียงราย
ก็ใครอยู่ที่เชียงรายนะครับ ตอนนี้ก็มาได้เลยนะ ที่เขื่อนแม่สวยครับสวัสดีนะครับ เพื่อนๆ ทั้ง สี่สิบสาม คนตอนนี้นะครับ ที่ดูเราอยู่ ตอนนี้นะต้องต้องรีบมานะเขาเปิดถึงเมื่อไหร่ไม่รู้
โอ้พฤษภานู่นไหม
ถึงพฤษภา
เมษาพฤษภานู่นแหละ
ตอนนี้รีบมาเลยสนุกมาก บอกว่ามันล่องแพเย็นๆนะครับ
จะบอกว่าเสาร์อาทิตย์นี่แบบ
เสาร์อาทิตย์รถติด รถติดมากเสาร์อาทิตย์รถติดมากจริงไปจนถึงถนนถนนหลักเลยนะฮะ ซึ่งตอนนี้ถนนสายที่แม่สวยวิ่งวิ่งมาเนี่ย มันกำลังทำทางด้วย ก็ ผสมกันเข้าไปอีก วันนี้เรามาวันธรรมดาก็ อันนี้ถือว่าคนน้อยนะฮะ คนน้อยหน่อย ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เราจะดูข้อความยังไงเนาะ เสียงดังหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าบรรยากาศที่อื่นเป็นไงบ้างนะครับ อย่างใต้เขื่อนที่นครนายกเอยอะไรเป็นไงบ้างไงก็แชร์มาให้ดูกันบ้างนะครับ สตรอเบอรี่กัน ไปแล้ว อีกหนึ่งแพ ชุ่มฉ่ำกันไป
แต่ตอนเราล่องเองเราอาจจะไม่ได้ไลฟ์นะ
ลองเองคงไลฟ์ไม่ได้
เราขอสนุกก่อน <chuckles> ตอน ตอน ตอนล่องเองเราขอสนุกก่อน เรา เราคงไม่ได้ไลฟ์นะ
น่าจะไลฟ์ไม่ได้
แต่ตอนนี้ให้ดูบรรยากาศรวมๆไปก่อน ครั้งแรกค่ะ ครั้งแรก อยู่เจียงไฮ้แต่มาครั้งแรก อยู่เจียงไฮ้แต่มาเช็คอินครั้งแรกค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
ดูข้อความยังไงไม่รู้อะ ดูยังไงไม่รู้ครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อน
ยันร้อยได้แผลแล้ว
ไม่เป็นเลย นี่เป็นการไลฟ์ครั้งแรกเหมือนกันนะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
อ๋อ นี่ green screen
ทำไมเขาไม่ลุกไปเหมือนในคลิปที่เราเห็นนะบอย
ไม่น่าลงไปเลยเนาะ
แต่พูดถึงเรามีซองกันน้ำเราก็น่าจะไลฟ์ได้นะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกทีนะครับว่าเราจะทำยังไงดี ปกติเขาต้องใส่ป่ะครับ ต้องใส่ใช่ไหม
ปกติต้องต้องใส่
ต้องใส่ชูชีพ
ไปเหยียบไปเหยียบแต่อะไรเมื่อกี้ เอา ไหลไปไกลเกิน
ให้ดูบรรยากาศ ก็ชุ่มฉ่ำอยู่นะครับตอนนี้ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ที่ไหนกันบ้างครับ
ไกลดิ
เดี๋ยวเราสักพักเราน่าจะ ลงแล้วแหละ เพราะว่า แพที่เรานัดไว้เนี่ย ก็ ใกล้จะมา <laughs> โอ้โหกระโดดน้ำสนุกเลย แพที่เรานัดก็จะได้เวลาแล้วครับ ก็ยังไงขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะ นี่เป็นครั้งแรกยังไงก็ขอบคุณ
นาทีเอง <chuckles>
อืม เดี๋ยวเราต้องไปแล้ว
ได้เวลา
ไปก่อนนะจ๊ะ
ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพยายามพาเที่ยวให้ทั่วไทยเลย ไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามาชม ครั้งแรกในการไลฟ์ด้วย ฝากด้วยค่ะ บ๊ายบาย